สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
ลองฟังสัญญาณระฆังแห่งสติก่อนที่เราจะกราบพร้อมกัน ให้นั่งในท่าเทพธิดาค่ะ คุกเข่าขึ้น อัญชลี วันธนา อภิวาท วันนี้ต้องขอโทษญาติโยมที่เราเชิญระฆังช้าไปครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรากำลังฝึกคณะแม่ชีของเราที่จะเป็นผู้ที่จะต้องออกมาช่วยกันทำงานนะคะ โดยปกติเวลาบ่ายโมงครึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะเชิญระฆังเพื่อที่จะทำให้ ผู้ที่เข้ามาในเสถียรธรรมสถานได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในวิถีชีวิตของพวกเรา บ่ายโมงครึ่งเราจะสอนการนอนภาวนา การนอนที่เรา จะฝึก ให้มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ บางคนนอน แล้วก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งผลแห่งการคิดที่เรื่อยเปื่อยนั้นมันทำให้เรา นอนไม่หลับ แล้วก็ในที่สุดต้องไปอาศัยยากล่อมประสาทเพื่อให้ตัวเองนอนหลับ ตอนนี้ใครกินยา นอนหลับบ้างคะยกมือสิ ค่ะ มันจะมีวิธีการนอนที่ทำให้เราเนี่ยมีจิตเป็นสมาธิ ถึงแม้ว่าจะไม่หลับ แต่เราจะรู้สึกสดชื่นมากเลยเพราะจิตมันไม่ได้คิดแส่สายไปที่อื่นจะทดลองไหมคะ จะทดลองสักสิบห้านาทีไหมคะ อยากทดลองไหม ป้านั่นแหละคนที่นอนไม่หลับอยากให้ฉันสอนไหม อ่าอยากให้สอนอ่าคณะแม่ชีลองจัดท่านอนให้ดูสิ เราจะหันศีรษะมาทางพระพุทธรูปค่ะ คนอื่นด้วยค่ะ เราจะไม่อยู่บนเบาะนะคะ หันเท้าออกไปข้างนอก เอาเบาะ เอาตัวเราออกไปอยู่นอกเบาะค่ะ นอนทิ้งทุกอย่างลงบนแผ่นดิน ส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยก ทิ้งลำตัวลงไปบนแผ่นดิน ปล่อยไหล่สบายๆในตอนแรกเราจะรู้สึกฝืนไว้ แต่อย่าฝืนนะคะ กางมือออกไปแนบลำตัว ถ้าเราเอามือไว้ใกล้เกินไปจะอึดอัดต้องห่างออกจากลำตัวเล็กน้อย แล้วหงายมือขึ้น ให้เหมือนตัวเราเนี่ยไร้น้ำหนัก จมลงไปบนดินเลย ตัวเราเหมือนจมลงไปบนดิน ไม่ต้องฝืนไว้ คราวนี้ ให้เราเอาความรู้สึกสำรวจตั้งแต่ศีรษะ ผ่อนคลายไหม หายใจเข้า ศีรษะเราเป็นอย่างไร ผ่อนลมหายใจออก ให้เรารู้สึกปล่อยอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้า ไล่ความรู้สึกของเราไปที่หัวไหล่ ผ่อนลมหายใจออกปล่อยไหล่สบายๆ หายใจเข้า ไล่ไปตามลำตัว ผ่อนลมหายใจออก ปล่อยสบายสบาย หายใจเข้า ไล่ความรู้สึกของเราไปถึงปลายเท้า ทั้งสองข้าง ผ่อนลมหายใจออก ปล่อย สบายสบาย ถ้าใครหลับได้ก็หลับไปเลย แต่ให้จิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน แล้วคืนลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย อย่าส่งจิตแส่สาย ไปคิดเรื่องอดีตและอนาคต ลมหายใจคือเครื่องมือ ที่จะจูงจิตของเราไว้ในขณะนี้ และใจของเราก็เบาด้วย ความเบากายเบาใจ เกิดขึ้นมาเพราะกำลังของจิต ซึ่งมีปัจจุบันขณะที่ไม่วอกแวกไปอดีตไปอนาคต จิตบริสุทธิ์อยู่ในปัจจุบันขณะ ที่เข้าแล้วออก ยังไม่มีการปรุงแต่งใด ที่เข้ามาครอบงำจิตของเรา ไม่มีกิเลสใด มาครอบงำจิตของเรา ความเบากายเบาใจเกิดขึ้นได้เพราะการฝึก ที่จะให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบันขณะ จิตประภัสสร ไม่มีกิเลสใดจรเข้ามา ในท่านอนนี้ เราก็บรรลุ ถึงความสำเร็จ ที่จะไม่ให้จิตเราขุ่นมัวได้เหมือนกัน คนที่นอนไม่หลับ และคนที่หมดแรงเพราะไม่รู้จักพักจิตของเรา นี่เป็นตัวอย่างการฝึก เราอาจจะใช้เวลาสักสิบห้านาทีระหว่างวัน เพื่อให้โอกาสตัวเองได้พักลึกๆพักจิตของเรา โดยให้จิต รู้อยู่กับเครื่องมือคืออารมณ์กรรมฐาน บางคนอาจจะใช้ลมหายใจ เข้าแล้วออก ที่อ่อนโยนและผ่อนคลาย บางคนอาจจะใช้ ท้องที่พองเมื่อหายใจเข้า และท้องยุบเมื่อหายใจออก แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา เลือกให้เราชำนาญได้ทั้งสองอย่าง คราวนี้เราจะพลิกตัว เวลาที่เราลุกขึ้น พลิกตัวไปข้างหนึ่งก่อน และเอามืออีกข้างหนึ่งพยุงตัวเราให้ลุกขึ้น อย่าให้หลังของเราถูกยกโดย ไม่มีมือพยุง พลิกตัวไป และใช้มือผู้สูงอายุทั้งหลายต้องฝึกนะคะใช้มือลุกขึ้น เนื่องจากว่าวันนี้เรามีเวลา กับ การเดิน ไม่มากนักแล้วอยากจะให้เดินช้าๆก็นอนเอาเท่านี้ให้เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยบางคนหลับไปเลย แต่ถ้าใครไม่หลับก็จะสดมาก แม่ก็เลยคิดว่า คณะแม่ชีเนี่ยถ้าวันไหนที่จะมานำเดินจงกรมให้ถือเป็นวันพักแหละ ตั้งแต่นำสวดมนต์เช้า ไม่ต้องทำกิจที่เคยทำในวันที่ตัวเองได้ถือเป็นวันให้เข้ามา ได้พักกับการได้นำการปฏิบัติ ตั้งแต่เช้าให้วันนั้นเป็นวันที่เราจะได้นำสวดมนต์เก้านาฬิกา พอนำสวดมนต์แล้ว เราอาจจะได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ในแง่มุมของการปฏิบัติ พิจารณาอาหารเพลแล้ว เราก็มาเตรียมสถานที่ บ่ายโมงครึ่งเราก็มานำญาติโยมนอนสักครึ่งชั่วโมง เราได้พักในการปฏิบัติแล้วก็เดินจงกรม เสร็จแล้วนำสวดมนต์ตอนเย็นคือให้เป็นรางวัลสำหรับการทำงานเราจะไม่พักแบบชาวบ้านก็คือไปนอนเถือกอยู่ในกุฏิ เข้าใจไหม ถ้าเรานำสวดมนต์ตอนเช้าแล้วเราอยากจะเข้าไปซักผ้าซักผ่อนเราก็ให้ใช้กายปฏิบัติทั้งวันน่ะซักผ้าอย่างมีสติของเราในวันที่เรานำเนี่ยแหละ พิจารณาอาหาร แล้วเราก็สามารถที่จะใช้โอกาสของเรานี้ กับการฝึกปฏิบัตินี่เป็นหลักการนะ คราวนี้แม่จะขอให้ทุกคนเนี่ยยืนขึ้นเพื่อที่จะไปเดินจงกรม เราฝึกแม่ชีมาแล้วตั้งแต่ตอนบ่ายเราคิดว่าวันนี้แม่ชีก็ควรจะได้ใช้วิธีการเดินไปกับพวกเราเป็นการปฏิบัติพักไปด้วยกัน เราจะไม่มองท่านในฐานะ ที่เราเป็นครูผู้สอน คณะแม่ชีถูกฝึกว่าทุกคนคือเพื่อนผู้ร่วมเดินทาง และท่านทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่ตรงนี้จะเป็นครูของเรา ถ้าเราสอนแล้วท่านผ่านและมีความเข้าใจท่านก็เป็นคนบอกเราว่าที่เราสอนนั้น เราสอนได้อย่างง่าย เพราะจากนี้ไปสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันเป็นของยากที่เรามีโจทย์ว่าต้องทำให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆ ไม่สอนของยากให้ง่าย แต่สอนของ ขอโทษไม่สอนของยากให้ยากแต่สอนของที่เข้าใจยากให้ง่ายนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องค้นหาวิธี ท่านจึงเป็นครูของพวกเรา ที่จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราสอนนั้นมีญาติโยมในวัยไหนที่จะเข้าใจอย่างไร ก่อนที่เราจะเดินเนี่ยเราจะออกกำลังกายกันเล็กน้อยเพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง ลองแยกเท้าของเราเท่ากับหัวไหล่ของเรา ให้รู้สึกว่าเท้าของเราเนี่ยขนานกัน ถ้าเท้าไม่ขนานนะ น้ำหนักตัวเนี่ยจะถูกกดทับลงไปในเท้าบางส่วน แล้วเราจะไม่มั่นคงแต่ถ้าเราทำให้มันขนานกันเราจะเห็นว่าเท้าเราจะแข็งแรงทันที ลองหายใจเข้าแล้วเขย่งส้นเท้าอย่างสบายๆผ่อนลมหายใจออก อย่าบังคับลมหายใจนะ สิ่งแรกที่ต้องเตือนก็คือเมื่อใดที่เราบังคับลมหายใจ เราจะอึดอัด ลมหายใจบังคับไม่ได้ มันจะยาวมันจะสั้น ก็ขอให้มันยาวและสั้นอย่างอ่อนโยนและผ่อนคลายที่สุด เข้าใจนะคะมันอาจจะสั้นก็ได้แต่ให้มันสั้นอย่างอ่อนโยน และออกสบายๆอย่างผ่อนคลายลองอีกทีหนึ่งนะ หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน ผ่อนลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย เราจะเห็นว่าขณะที่กายเคลื่อนไหวใจเราจดจ่ออยู่กับลมหายใจที่อ่อนโยน ผ่อนคลาย ลองอีกทีหนึ่ง ถ้าใครที่รู้สึกว่าลมหายใจของเราไม่อ่อนโยนแล้วมืออย่างนี้นะ เราบังคับ ไม่ใช่ สบายที่สุดเลย ให้รู้สึกปล่อยไหล่สบายๆเอามา สลัดไหล่สบายๆมือสบายๆไม่ต้องเอามาหนีบติดลำตัวนะสบายๆเข้าใจไหมคะลองทำดู ลองทำมือให้สบายๆสิ ลองขยับมือก่อน ให้สบายๆสบายไหมคะอ่ะลองหายใจเข้า ถ้าไม่ ยกโหนกแก้มขึ้นยากเหมือนกันนะยายยกโหนกแก้มขึ้นหน้าคนข้างหน้าไม่ยกถึงว่ามันยากหลายคนไม่ยิ้มเนี่ย ลมหายใจจะไม่อ่อนโยนอ่ะลองดูหายใจเข้าอย่างอ่อนโยน ต้องมือนิ่ง เพราะว่าลมหายใจมันจะเบาขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อแก้มมันขยับ ลองดูนะคะอ้าวคราวนี้ลองหันตามกันสิจ๊ะ เอา มือไปไขว้หลังไว้หันตามคณะแม่ชีสิจ๊ะ กระดูกสันหลังตรง ศีรษะตรง ทอดสายตาลงไป เก็บคางเล็กน้อย อย่าทำให้คางเชิดจะเมื่อย แต่กระดูกคอต้องตรงนะเพราะกระดูกคอเนี่ยมันร้อย เส้นประสาท มีเส้นประสาทร้อยอยู่ที่กระดูกคอถ้าเราก้มหน้า เส้นประสาทจะหักแล้วเราจะปวดศีรษะนะคะ เราจะบริหารน่องกัน ก้าวเท้าขวาออกไปข้างหน้าเล็กน้อย กระดูกสันหลังตรงลำตัวตรงนะคะ หายใจเข้ากระดกปลายเท้าหน้าถ่ายน้ำหนักตัวมาที่เท้าหลัง ผ่อนลมหายใจออกวางปลายเท้า หายใจเข้าถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าหน้าและดัดหลังไว้ ผ่อนลมหายใจออกก้าวเท้าหลังไปวางข้างหน้าสบายๆหายใจเข้าอย่างอ่อนโยนกระดกปลายเท้าหน้าหลังตรงน่องตึงผ่อนลมหายใจออกวาง หายใจเข้าถ่ายน้ำหนักตัวส้นเท้าหลังยกดัดหลังไว้ ผ่อนลมหายใจออกก้าวเท้าหลังไปวางข้างหน้า หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน ผ่อนลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย อ่อนโยน และผ่อนคลาย จิตจดจ่อกับลมหายใจเข้า ทำไปเรื่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก เข้า และออก ความอ่อนโยน จะทำให้เรารู้สึกได้ถึงการปรุงแต่ง ที่ร่างกายของเราจะผ่อนคลาย สบายสบาย จดจ่ออยู่กับลมหายใจที่อ่อนโยนและผ่อนคลาย คราวนี้วางเท้าเสมอกันไว้ก่อน เราจะเดินจริงไม่ต้องหันหลังกลับละเพราะว่าเรามีที่ โดยวิธีการคือคราวนี้ไม่ต้องกระดกปลายเท้านะคะ จิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ที่อ่อนโยนและผ่อนคลาย ก้าวเท้าสบายๆกระดูกสันหลังตรงเหมือนเดิม สายตาทอดลงไปสบายๆมองว่าข้างหน้าของเราต้องปลอดภัยอย่าเบียดเบียนนะคะ เริ่ม หายใจเข้า จะเห็นว่าน้ำหนักตัวจะถ่ายไปที่เท้าหน้าที่ก้าวออกไปส้นเท้าหลังยกแล้วก้าวเท้าหลังออกไปสบายๆกับลมหายใจออกที่ผ่อนคลาย หายใจเข้า ให้รู้ตัวทั่วพร้อมกับการถ่ายน้ำหนักตัวของเราไปข้างหน้า พร้อมกับลมหายใจที่อ่อนโยนเป็นความชำนาญที่เรามีอยู่ อย่าบังคับลมหายใจ ยาวหรือสั้น ขอให้อ่อนโยนและผ่อนคลาย ก้าวเท้าไปอย่างเนิบช้า แจ่มใส อย่าลืมว่าถ้าใบหน้าของเรามันตึง ลมหายใจจะไม่ สบาย อย่ากังวลในขณะที่เราก้าวย่าง แต่ขอให้ก้าวย่าง อย่างระลึกรู้เท่าทัน เราจะหยุดเท้าของเรา และหมุนตัวกลับ พร้อมกับลมหายใจที่อ่อนโยนและผ่อนคลายเหมือนเดิม ช้าๆแต่ชัดเจน มันมีอะไรต้องรีบร้อนสำหรับบ่ายวันนี้ สักสองหรือสามครั้ง เราจะกลับมาอยู่ในอีกด้านหนึ่ง ลองดูอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าอย่างอ่อนโยนก้าวเท้าสบายๆถ่ายน้ำหนักตัวไป พร้อมกับก้าวเท้าหลังไปไว้ข้างหน้า เหมือนเรามีเวลาว่างอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะจูงจิตของเราออกไปจาก การเดินอย่างมีสติ ระวังว่าจิตจะแวบออกไปข้างนอกนะ ลมหายใจคือเครื่องมือของเรา เดิน อย่างคนที่รู้ตัวทั่วพร้อมที่สุด ถ้าเราลงรายละเอียดว่าแม้กระทั่งการถ่ายน้ำหนักตัวของเราเราก็รู้ จิตของเราจะไม่วอกแวกไปที่อื่นได้เลย รู้ในรายละเอียดของการส่งถ่าย ลมหายใจเข้าออก อย่างอ่อนโยนและผ่อนคลาย เป็นแบ็กกราวด์ของชีวิตที่จะทำให้เรา รู้เร็วและรู้รอบกว้างขวางขึ้น บางคนมีลมหายใจเป็นเครื่องมือในตอนแรก แล้วเปลี่ยนลงมาที่เท้ากระทบพื้นเป็นอารมณ์กรรมฐาน ฝึก เปลี่ยนอารมณ์กรรมฐาน เท้ากระทบพื้น จิตรู้เท่าทันการกระทบ อ่อนโยน และผ่อนคลาย ถ้าจิตของเราวอกแวกไปที่อื่น เราต้องกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานทันที ก็เลือกเอา ระหว่างลมหายใจกับเท้ากระทบพื้น ซึ่งเป็นปัจจุบันของเราทั้งคู่ ให้เราจุดเท้าแล้วหมุนตัวกลับอีกครั้ง อยู่ในท่ายืนก่อน ก่อนหมุนตัวกลับ สักสองสามลมหายใจ ในท่ายืน เรายังเสมอกันอยู่ด้วย จิตจดจ่อกับอารมณ์กรรมฐานในอิริยาบถที่ต่าง แต่จิตของเราตั้งมั่น ค่อยๆหมุนอย่างคนที่รู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อเราหมุนแล้วอยู่ในท่ายืน อีกสักสองสามอึดใจ คราวนี้อารมณ์กรรมฐานอยู่ที่เท้ากระทบพื้นนะ ลองสิ อีกทีหนึ่ง เท้ากระทบพื้น จิตรู้ตื่นและเบิกบาน มีลมหายใจที่อ่อนโยน และผ่อนคลาย เป็นความปกติของการฝึก ลมหายใจเบา เท้ากระทบพื้นเบา ใจเบา อันเนื่องจากสติ การระลึกรู้เท่าทันอยู่ในปัจจุบันขณะ เราเรียกว่าสติ จิตเริ่มบริสุทธิ์ ไม่มีความปรุงแต่งที่มีอวิชชาเข้าครอบงำขณะนี้ ความบริสุทธิ์ นำมา ซึ่งความตั้งมั่นแห่งจิต กายเคลื่อนไหว ใจตั้งมั่น ถ้าจิตแส่สายไปที่อื่น ดึงลมหายใจให้ยาวขึ้น ตื่นอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เครื่องมือของเรา ลมหายใจเป็นเครื่องมือที่จะจูงจิตกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ